สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 8 นะคะ มีนาคมนะคะ พศ 2564 นะคะคำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะที่ 8 นะคะ มีนาคมนะคะ พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์2ไม้เท้านะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะนะ รวมถึงนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะทำอะไรควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีบัดดี้นะคะนะ รวมถึงนะคะ การค้าขายในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะทำกิจการนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั่นเองนะคะสองดาบจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะ รวมถึงการค้าขายในโลกออนไลน์นะคะนะสองดาบอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เล็กๆ ชิ้นเล็กๆนะคะ เช่นโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะคะนะเครื่องมืออะไหล่นะคะนะชิ้นเล็กๆนั่นเองนะคะ9ดาบนะคะ เรียกว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะหลับๆตื่นๆนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะนะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ ให้ต้องแบบคุ้นคิดนั่นเองนะคะ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนะคะ การค้ำประกันนะคะ อ่านให้ดีอ่านให้รอบคอบก่อนก็แล้วกันนะคะนะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันเกิดขึ้นด้วยนะคะ การเงินนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะคะนะดูเหมือนใครบางคนต้องระมัดระวังในเรื่องของโทรศัพท์โน้ตบุ๊กด้วยนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนให้ต้องซ่อมให้ต้องซื้อใหม่นั่นเองนะคะนะแต่การเงินก็เรียกว่าพอจะแบบประคับประคองตัวเองไปได้นะคะ ในช่วงนี้ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันนั่นเองนะคะนะคนโสดเรียกว่ายังต้องโสดต่อไปก่อนนั่นเองนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะนะเพราะว่าบางครั้งนะคะ คนที่เข้ามาจีบมาพูดด้วยนะคะนะอยู่ในสภาวะที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตานะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะนะหรือตัวเราเองมีดวงของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอาทิตย์นะคะส่องไม้เท้านะคะนะช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์อาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตนเองนะคะนะเรียกว่าเป็นการเพิ่มความรู้เพิ่มความสามารถให้กับเราตัวเราเองนะคะนะเพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสดีๆให้กับตนเองด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่ตัวเองไปเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ไปแก้ไขปัญหาให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ จะทำอะไรก็ให้รอบคอบนะคะนะเรียกว่าส่องไม้เท้าขึ้นมานะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข2มีเลข2นะคะนะแล้วก็เลข8นะคะที่จะให้โชคนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะ รวมถึงใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนหลับๆตื่นๆช่วงนี้ให้มีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ก่อนนอนนะคะนะเรียกว่าจะทำให้สมาธิสตินิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์นะคะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันจันทร์6ถ้วยนะคะนะ6ถ้วยเรียกว่ามีดวงของการเดินทางนะคะนะไปในสถานที่เก่าๆได้พบมิตรเก่าได้พบเพื่อนเก่านะคะ ได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของลูกค้าแบบปากต่อปากนะคะนะ Tower นะคะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะ Tower ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดการทะเลาะการมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะแต่ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะนะไม่เข้าใจกันนะคะมี6ถ้วยขึ้นมาประกบนะคะนะก็เรียกว่ามีดวงของการอภัยให้กันนะคะการกลับมาคืนดีกันเรียกนะคะเรียกว่ายังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ Tower 3ดาบระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะนะอย่าขี้เหวี่ยงขี้วีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะสถานการณ์สภาวะสิ่งรอบข้างนะคะมันอาจจะกดดันตัวเรานะคะนะก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะคะนะให้มีสตินะคะนะรวมถึง Tower ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานรับเหมางานก่อสร้างงานทุบตึกงานสร้างบ้านงานขายประกันนะคะนะเรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะจะไม่มีผลนะคะนะแต่มี3ดาบก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะนะที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะอาจจะมีคำพูดที่แบบไม่ค่อยจะหวังผลดีต่อกันนะคะนะแต่หน้าที่การงานนะคะนะเรียกว่ายังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะช่วงนี้มีเหตุแต่ให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเลยนะคะนะเรียกว่าข้าวของภายในบ้านอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องเสียนะคะนะรถยางแตกยางรั่วหม้อน้ำแตกนะคะนะก็ต้องรอบคอบกันด้วยนะคะนะแต่ถามว่าการเงินติดขัดไหมการเงินค่อนข้างจะตึงๆเลยทีเดียวนะคะนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะความรักครั้งเก่าๆอาจจะกลับมาทำให้เราเกิดความสับสนว้าวุ่นใจนะคะนะรวมถึงนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันด้วยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะคะนะ รวมถึงนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักนะคะเรียกว่ารักต่างวัยนะคะหรืออาจจะพบรักกับคนที่เขามีตำหนิมาแล้วนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะต้องดูให้ดีด้วยนะคะว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะเพราะว่าตัวเราอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นได้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดท้องนะคะนะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะนะทานน้ำเยอะๆนะคะวันนี้คนเกิดวันจันทร์นะอาจจะมีในเรื่องของการเป็นร้อนในนะคะนะการลื่นการหกล้มนะคะการตกจากที่สูงอุบัติเหตุรถเฉี่ยวรถชนนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะรวมถึงการเจ็บคอไอมีเสมหะการเป็นภูมิแพ้นะคะนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะทำบุญกับวัดกับโรงพยาบาลนะคะหรือว่าสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมนะคะอาจจะทำบุญโดยการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะนะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะถวายเทียนคู่นะคะนะใครที่เป็นคู่รักกันนะคะก็จูงมือกันไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับความรักให้กับตัวท่านเองนะคะมาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเสริมอะไรคนเกิดวันจันทร์นะคะ9ถ้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์กินเก่งทานเก่งนะคะนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะอย่าตามใจปากมากจนเกินไปนะคะนะเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียนะคะนะเรียกว่าอะไรที่มันมากเกินไปบางครั้งมันก็ไม่ดีนะคะนะให้มันอยู่แค่ระดับกลางๆพอประมาณจะดีกว่านะคะรวมถึง9ถ้วยนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าการนอกใจกันนะคะนะคนโสดอาจจะพบรักเพศเดียวกันได้นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะจะให้โชคนะคะนะรวมถึงระมัดระวังนะคะมันอาจจะเฉียดได้นะคะ3ดาบนะซื้อดีๆนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข6นะคะนะมีเลข6แล้วก็เลข3นะคะที่จะให้โชคนะคะแต่แนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคารนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนวันอังคาร6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าจะได้รับข่าวดีนะคะนะการงานการเรียนการสอบแข่งขันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะเด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะนะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้มิตรที่ดีมีคู่หูมีที่ปรึกษาเข้ามานะคะหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะในวันนี้นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเรียกว่าคนวันอังคารการเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ มีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ แต่คนวันอังคารกินเก่งทานเก่งนะคะ รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ มี10ถ้วยเป็นความรักที่ดี มีความสุขเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ มีเวลาให้กันพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้จะอยู่กับงานนะคะ อยู่กับการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะ แต่ก็มีความรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ดูเหมือนมันยังอยู่ในสภาวะที่มันยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ มาดูว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอังคารสี่เหรียญจะทำอะไรนะคะนะ ก็เรียกว่าให้รอบคอบนะคะ พินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก่อนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะนะ ต้องรู้จักเก็บรู้จักอดออมนะคะนะ รู้จักประหยัดด้วยนะคะนะ อย่าใช้เงินเกินตัวนะคะนะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค โชคลาภมีนะคะ แต่มีไม่เยอะนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีเลข6เลข1แล้วก็เลข0นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันพุธสี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้รอบคอบนะคะ รักแล้วก็หวงแหนในสิ่งที่ทำอยู่นั่นเองนะคะ5เหรียญอยู่ในสภาวะเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะนะไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะ แขนขานะคะนะข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นได้นะคะก้าวไม้เท้ากังวลใจสับสนว้าวุ่นใจไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะนะแต่ก็เรียกว่าพยายามที่จะซ่อมแซมแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะ มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เรียกว่ารู้จักประหยัดรู้จักอดออมนั่นเองนะคะนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะนะ รวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะใครบางคนช่วงนี้เรียกว่าไม่ค่อยจะโฟกัสไปในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะเรียกว่าความรักมันอาจจะดูเงียบเหงาหงอยเหงานะคะนะเปล่าเปลี่ยวหัวใจสักนิดหนึ่งนะคะนะแต่โดยภาพรวมแล้วใครที่มีปัญหากันอยู่ระหองระแหงกันอยู่นะคะ มันยังเป็นความรักที่คาราคาซังนะคะ รักรักเลิกเลิกตัดกันยังไม่ขาดนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพุธต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะนะเรียกว่าหาอาหารเสริมนะคะนะหาอะไรทานนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าอยู่ในสภาวะอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะนะช่วงนี้เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะอิดโรยนั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพุธนะคะไพ่อยากจะบอกว่า Devil นะช่วงนี้คนวันพุธมีความทะยานอยากนะคะอยากจะทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธนะคะเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะคะมักจะใช้เงินเกินตัวนะคะนะคนวันพุธนะคะใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะการพนันนะคะนะก็เรียกว่า Devil นะคะนะโชคลาภมีเหมือนกันนะคะแต่ก็เรียกว่าเอาแต่พอประมาณก็แล้วกันนะคะนะเพราะว่าบางครั้งตัวเรามีโชคแต่เพียงน้อยนั่นเองนะคะรวมถึง Devil นะคะคนวันพุธนะคะนะใครที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ วงจรพวกอวโคจรนะคะนะหรือว่าสิ่งไม่ดีนะคะนะก็เรียกว่าลดละเลิกนะคะนะ เรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของความมั่นคงนะคะให้กับตนเองจะดีกว่านะคะในช่วงนี้รวมถึงพวก Devil ถ้ามีขึ้นมาจะมีในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเสียเปรียบจากบุคคลอื่นนะคะในช่วงนี้นะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5นะคะมีเลข4แล้วก็เลข9นะคะที่จะให้โชคนะคะกับคนวันพุธนะคะคนวันพุธหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนยากไร้กับคนพิการกับคนด้อยโอกาสกว่านะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะรวมถึงระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินการทานด้วยนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการปวดท้องนะคะ ท้องร่วงท้องเสียเกิดขึ้นนะคะคนวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัสนะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสนะคะจะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพฤหัส Justice นะคะเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะรวมถึงมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลเกิดขึ้นนะคะ The Star สุขุมรอบคอบนะคะนะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะในช่วงนี้ Chariot นะคะชีพจรลงเท้านะคะการเดินทางหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะเรียกว่าหน้าที่การงานช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะมีหลาย สิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะต้องมีในเรื่องของการวางแผนงานสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบนะคะรวมถึงระมัดระวังในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาการค้ำประกันด้วยนะคะนะใครบางคนมีดวงของการเดินทางไกลถึงต่างชาติต่างประเทศนะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือเดินทางนะคะหรือบางคนอาจจะรอในเรื่องของการทำวีซ่าอยู่นั่นเองนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะ หน้าที่การงานจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะใครที่มีในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะนะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะการเงินนะคะเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามารอบคอบมากขึ้นนะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะที่อยู่ที่อาศัยนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะการทำกิจการบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะความรักดูห่างเหินหมางเมินกันนะคะเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะเรียกว่าบางคนก็ต่างคนก็ต่างทำงานบางคนก็อยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้านะคะนะแต่ก็มีดวงของการได้พบรักได้คู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะคนวันพฤหัสมักจะช้าในเรื่องของความรักนะคะบางครั้งนะคะก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าคนที่เราอยู่ใช่คู่ครองใช่คนรักใช่คู่แท้ของเราไหมนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะนะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะรวมถึงการเป็นเหน็บชาการเป็นตะคริวด้วยนะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะมาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพฤหัสบ้างนะคะ6ดาบนะคะนะเรียกว่ามีดวง 6ดาบนะคะเรียกว่าคนวันพฤหัสมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะนะรวมถึงใครที่มีปัญหานะคะหรืออะไรอยู่ในช่วงนี้นะคะเรียกว่าสถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะคะรอคอยสักนิดนึงนะคะสามารถที่จะไกลเกลี่ยเคลียร์ได้นะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะในช่วงนี้นะรวมถึงคนวันพฤหัสมีดวงของการเดินทางนะคะนะ ถ้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนวันพฤหัสมีโชคจากทะเบียนรถนะคะจากที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะ รวมถึงนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข1นะคะมีเลข7นะคะแล้วก็เลข7นะคะที่จะให้โชคนะคะ <coughs> คนวันพฤหัสนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะนะทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันศุกร์5ไม้เท้านะคะช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มอาจจะมีปัญหาทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆกับงานนะคะใครบางคนทำงานกันจนดึกดึกดื่นๆทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะนะ The Lover หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะได้รับข่าวดีมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้ใช้เงินเก่งนะคะนะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์นะคะเป็นคนที่ขี้น้อยคิดเล็กคิดน้อยคิดจุกคิดจิกนะคะนะคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะเรียกว่าต้องปล่อยวางบ้างนะคะใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะนะหรือชอบเก็บตัวรักสันโดษชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบความวุ่นวายนั่นเองนะคะนะแต่บางอย่างเราก็ต้องมีในเรื่องของการพบปะผู้คนการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักนะคะนะระหองระแหงกันนะคะนะก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะรักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะห้วงแห่งรักนะคะนะอาจจะมีคนถูกใจเข้ามานะคะ แต่อาจจะยังเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ เรียกว่ามันยังเป็นความรักที่คลุมเครืออยู่นั่นเองนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวความดันไมเกรนนะคะนะระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะนะมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันศุกร์นะคะ5ถ้วยคนวันศุกร์นะคะนะเรียกว่ามักจะทุกข์ในเรื่องของความคิดคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดถึงอดีตคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะเรียกว่าเราควรจะอยู่กับปัจจุบันและอนาคตจะดีกว่านะคะรวมถึงคนวันศุกร์นะคะมีดวงของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะใครบางคนนะคะ5ถ้วยยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆยังคิดถึงคนรักเก่ายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่เลยนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะ คนวันศุกร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะกับคนตายนะคะนะทำบุญกับโลงศพหรืออาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะการนั่งสมาธินะคะเพราะว่าช่วงนี้ดูเหมือนคนเกิดวันศุกร์นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนดึกๆดื่นๆนะคะบางคนก็อยู่ในสภาวะที่อาจจะทำงานนะคะหรือดูซีรีส์นะคะจนดึกจนดื่นนั่นเองนะคะบางคนก็อยู่กับสภาวะความวิตกกังวลนะคะในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5มีเลข8นะคะแล้วก็เลข6นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์ Hermit นะคะนะมีดวงของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำราเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะรวมถึง Hermit นะคะมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะสี่ถ้วยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดและหวังเอาไว้นะคะมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจหวังสักเท่าไหร่นะคะเรียกว่าบางอย่างอาจจะต้องรอคอยระยะเวลานะคะหรือใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะนะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าจะไกลเกลี่ยเคลียร์กันได้นะคะนะรวมถึงนะคะหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะในช่วงนี้นะ ใครบางคนที่อาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนหรือว่าขยับขยายกิจการนะคะควรจะศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบก่อนนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของสภาวะที่ประคับประคองนะคะตนเองนั่นเองนะคะเรียกว่าการเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะนะแต่รายได้มันอยู่ในสภาวะทรงๆมากกว่านะคะนะรวมถึงคนวันเสาร์ดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ ทะเลาะกันระหองระแหงกันไม่เข้าใจกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่มีดวงของการกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ แต่คนโสดนะคะ เรียกว่าช่างเลือกนะคะนะเลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ ปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนด้วยนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะ หรือคนในบ้านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้มันสวดมนต์นะคะ มันทำบุญนะคะนะรวมถึงการกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะนะให้มีในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะคะนะที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานะคะ รวมถึงการขอพรจากพระในบ้านนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่อยากจะบอกเสริมอะไรคนเกิดวันเสาร์นะคะ The Lover นะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ รวมถึงจะมีคู่หูมีที่ปรึกษาเข้ามาด้วยนะคะนะการพูดการคุยการเจรจานะคะนะให้มีความรอบคอบให้ใจเย็นนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ลองไหว้พระแล้วก็เสี่ยงเซียมซีดูนะคะ อาจจะมีโชคนะคะ ตัวเรามีโชคไม่เยอะนะคะ อาจจะต้องพึ่งดวงจากคนรักจากคนรอบข้างนะคะ รวมถึงอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะนะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข 6 มีเลข 9 นะคะนะแล้วก็เลข 4 นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ